วันหยุดนี้สายวิชาการนิดนึงนะครับ บอร์ด kidbright นะครับ เอามาทำปุ่มเพิ่มเพื่อทำเป็นรีโมทบังคับหุ่นยนต์นะครับ ปกติจะมีอยู่ 2 ปุ่มก็คือ S1 กับ S2 ควบคุม มันไม่เพียงพอแล้วก็ทำเพิ่มขึ้นมาปุ่มที่ 3 กับปุ่มที่ 4 นะครับ ซึ่งจะต่อเข้ากับบอร์ดไฟ สายสีแดงเข้ากับช่องไฟ 5 โวลต์นะครับ ส่วนสายสีดำต่อเข้ากับ GND นะครับ ส่วนสายสีเหลือง เราจะต่อเข้ากับ ปุ่ม ช่อง in 1 in 1 อยู่ข้างล่างก็มีนะครับ แล้วก็หรือจะใช้ in 1 ข้างบนก็ได้นะครับ อีกปุ่มหนึ่งก็ต่อเข้ากับ in 2 นะครับ มาดูโปรแกรมตัวส่งนะครับ ตัวรีโมท โปรแกรมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือ อันนี้เป็นตัวส่งนะครับ ถ้ากดปุ่มสวิตช์1กับสวิตช์2พร้อมกันให้ส่งค่าไปที่ ESP Now นะครับ ส่งค่า 1 ออกไปนะครับแสดงหน้าจออยู่ที่รีโมทด้วย แล้วก็ถ้าปุ่มสวิตช์1สวิตช์1ก็คือปุ่มทางซ้ายมือนะครับทำงานให้ส่งค่าเลข 2 ออกไปนะครับ แล้วก็แสดงผลด้วย ปุ่มสวิตช์3นะครับ สวิตช์2สวิตช์2ก็ส่งเลข 3 ต่อไปปุ่ม in 1นะครับ in 1 in 1 นี้สถานะถ้ากดปุ๊บสถานะก็จะเป็น 1 นะครับ แล้วก็ส่งค่าเลข 4 เข้าไป ปุ่มที่ 2 ที่สร้างขึ้นมาใหม่ก็เป็นสถานะ นะครับ 1 ถ้าเรากดก็จะ เป็นสถานะ 1 แล้วก็ส่งค่าเลข 5 เข้าไป ถ้าไม่กดปุ่มอะไรเลยจะเป็นเลข 6 นะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูต่อว่ามันทำงานอย่างไรนะครับ